สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวไปซื้ออินทผลัมนะคะ สดค่ะ อันนี้ที่ดาวซื้อมาเนี่ยเป็นพันธุ์บาฮีนะคะ วันนี้เขาก็ส่งมาให้ดาวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว้าว ขอบอกว่า น่ากินมากๆเลยค่ะ ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ ยังสดดีนะคะ เดี๋ยวดาวจะลองชิมให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดาวขอลองชิมก่อนนะคะ
นายอำนวยพรมณีวันทนายความพร้อมด้วยนายสรณพงษ์บัวพึ่งน้ำนำเอกสารหลักฐาน
กรอบมากๆ
ที่สนทุ่งสองห้อง
ใช้ได้เลยหวาน ดาวยังไม่ได้ล้างนะ แต่ก็ ชิมให้ดูก่อนหนึ่งลูกหวานใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเม็ดนี่เอาไปเพาะกันนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่ดาวกินหมดไปแล้วนะคะ ดาวก็เอาเม็ด ที่เรากินเม็ดสดเนี่ย เอาไปผึ่งนะคะ ก็ประมาณ สามสี่ วันเลยนะคะ ผึ่งที่ ท่านผู้ชมอาจจะเอาไปตากแดดก็ได้นะ ถ้าจะเก็บไว้นานๆ อันนี้ดาวผึ่งไว้ในร่มค่ะ แต่แสง ร้อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แห้งแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะมีพันบาฮีนะคะ จะเป็นเม็ดอย่างนี้ อันที่เห็นอันนี้นะคะ ก็เป็นโคเนซี่นะคะ จะเล็กกว่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะยาวๆลูกสีแดงนะ ก็มีไม่เท่าไหร่หรอกโคเนซี่อ่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดาวก็จะเอาเม็ดที่เราได้มาแบบนี้ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ แช่ไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะล้าง เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเนี่ยค่ะ เยื่อๆแบบนี้นะคะ เยื่อมันเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ เนี่ยเยื่อมันแบบเนี้ย ตัวนี้เดี๋ยวมันจะทำให้มีเชื้อราได้ เดี๋ยวเราจะล้างๆเอาตัวเยื่อเนี่ยออกค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นเม็ดแห้ง นะคะ พันธุ์อะไรเนี่ยอัลเตดาฮานนะคะ เนี่ยค่ะ พันธุ์นี้ลูกใหญ่อร่อยมากเลย อันนี้เราก็จะใส่ ใส่น้ำลงไปแช่เลยค่ะ แช่ไว้แบบนี้นะคะ และนี่นะคะ อันนี้เป็นอินทผลัมสดที่เราแช่ไว้นะ ก็เนี่ยค่ะ พอ เราแช่มาประมาณสองชั่วโมงแล้วแหละ ดาวก็ มา ขยำขยี้นะคะ เพื่อที่จะเอา เนื้อหุ้ม เยื่อหุ้มออกนะคะ เยื่อหุ้มเขาก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ อย่างเงี้ย เอาออก ให้หมดทุกเม็ดค่ะ เพราะว่า สาเหตุที่เราต้องเอาออกให้หมดทุกเม็ดนะคะ เพราะว่าถ้ามันมีเยื่อหุ้มอยู่ติดอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราเอาไปบ่ม เพื่อให้รากออกเนี่ย นะคะ มันจะ เป็นเชื้อราค่ะ นี่ ที่น้ำดำนี่เพราะว่ามือเราไปขุดดินมานะคะ เนี่ยเวลาเรา ขยำขยี้จะรู้เลยว่าเขาหลุดแล้วหลุดแล้วมันจะ ฝืดๆนะคะถ้าไม่หลุดมันจะลื่นๆเมื่อเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะเทน้ำเนี่ยเอาที่เปลือกหุ้ม ออกทิ้งไปค่ะ นี่นะคะเยื่อหุ้มเมล็ดออกหมดแล้วค่ะก็จะ เป็นเม็ดเกลี้ยงๆแบบนี้นะคะเราก็จะแช่น้ำไว้แบบนี้ สามวันค่ะแต่ละวันเราก็จะ มาเทน้ำทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ อันนี้ก็ได้หนึ่งคืนแล้วค่ะเราก็จะมาขยำขยำนะคะเผื่อที่เผื่อมีเปลือกหุ้ม เยื่อนี้นะคะเหลืออยู่ ขยำขยำ อันนี้ก็จะเป็นวันที่สองค่ะ แช่ไว้แบบนี้ค่ะ ในระหว่างที่เรารอแช่เมล็ดอยู่นะคะเราก็จะเตรียมดินค่ะอันนี้เราก็ไปตัดขวดพลาสติกนะคะแล้วก็เจาะรูด้วยเสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เราผสมไว้เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ดินนี่ก็เป็นดินเน้นร่วนๆนะคะ ใส่แก้วรอไว้เลยเอ้ยใส่ขวดรอไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราแช่ครบสามวันแล้วนะคะเราก็จะเอาเมล็ดที่เราแช่น้ำไว้เนี่ย เอามา วางไว้บนขุยมะพร้าวแช่น้ำค่ะ เน้นวาง เอาส่วนที่เป็นร่องนะคะอยู่ข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะหากล่องที่ปิดฝาได้นะ แบบนี้ค่ะอันนี้อันเตดาฮานนะคะอันนี้บาฮีค่ะเยอะหน่อย จับเรียงเลยค่ะ เอาส่วนที่เป็นร่องไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ ขุยมะพร้าวเนี่ยแช่น้ำไว้เลยค่ะ แล้วก็บีบน้ำออกหมาดๆนะคะหลังจากที่เราแช่เรียบร้อยเอ้ยเราเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำเนี่ย ที่เราบีบหมาดแล้วเนี่ยโปะข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกัน เนี่ยค่ะโปะบนค่ะ เพื่อเป็นการรักษาความชื้นนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ หลังจากปิดฝาแล้วก็หาที่วางนะคะที่มืดๆร่มๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวดาก็จะปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝา ฝาสีฟ้านี่จะเป็นบาฮีนะคะเม็ดสดค่ะ เรียบร้อยค่ะเอาไว้ที่ร่มนะคะเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากครบเจ็ดวันนะคะดาวก็มีเปิดดูระหว่างทางบ้างนะ แต่ดาวก็เห็นแล้วล่ะว่านี่ค่ะ เม็ดเนี่ย ดัน ขุยมะพร้าวของเราเนี่ยอูดขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่า เริ่มงอกแล้วค่ะ พองอกได้ประมาณนี้นะคะ งอกเขาจะสวยตรงแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่งอกสวยมากๆเลยนะคะ เราเคยเพาะในกระดาษทิชชู่เขาจะงอกโค้งๆนะ แต่ถ้าเอ่อเราลองเพาะใน แบบขุยมะพร้าวเนี่ยงอกตรงสวยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ โคไนซี่นะคะ ดินที่เราเตรียมไว้นะ ดาวก็จะเอาทรายมาโรยข้างหน้าหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ เม็ดเนี่ยจะได้ ชอนชัยลงไปง่ายๆค่ะ อันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวดาวจะให้ดูเวลาเวลาจิ้มลงไปนะคะ เอาส่วนที่เป็นราก กดลงไปค่ะ ดาวรดน้ำก่อนนะคะ ดินจะได้มีความนุ่มค่ะ นี่นะคะ ดาวทำรูนำร่องนะคะ แล้วก็นี่กดลงไปนิดนึงค่ะ เอาส่วนที่เป็น ด้านที่เป็น ร่องนะคะ เอาไว้ข้างบนค่ะ อันนี้รากยาวเลยนะคะ รากยาวก็ สวยนะคะ เพราะว่า รากเขาจะทิ่มลงไปเนี่ยเนี่ยสวยมากเลยค่ะ อันนี้โคเนซี่นะคะ เม็ดเขาจะเล็ก บาฮีเม็ดจะกลมใหญ่นะคะ จะแกะง่ายนั่นง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมานะคะ รากสวยงามค่ะ จิ้มลงไป พอเราปลูกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำซ้ำอีกทีค่ะ วิธีนี้นะคะก็เป็นวิธี ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการ บ่มเพาะนะคะ อินทผลัมผลสดค่ะ ผลแห้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันเตดาฮานดาวก็รากงอกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่รากจะออกมาสวยแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการเพาะเม็ดอินทผลัมค่ะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะสำหรับวิธีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ